สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกังหันลมจากกระดาษสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันได้เลย มาดูวิธีทำกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะตัดกระดาษแบบนี้นะคะสามชิ้นนะคะโดยที่จะใช้ความยาวนะคะตามขนาดของกระดาษ เอ สี่ เลยนะคะแต่ว่าความกว้างนะคะเราก็จะใช้อยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะ นี่นะคะเราก็จะวัดให้ได้หนึ่งนิ้วครึ่งนะคะแบบนี้นะคะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็ตัดให้ได้แบบนี้นะคะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะใช้ทั้งหมดสามชิ้นนะคะ นะคะเมื่อเราวัดได้ขนาดแล้วนะคะเราก็ตัดได้เลย กังหันตัวนี้จะทำไม่ยากนะคะ นี่นะคะแล้วก็จะได้ทั้งหมดสามชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะทำการพับครึ่งนะคะทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะทำการพับครึ่งทั้งสามชิ้นเลยนะคะ นี่นะคะเมื่อเราทำการพับครึ่งทั้งสามชิ้นแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำชิ้นที่หนึ่งนะคะและชิ้นที่สองนะคะ มาคล้องเข้ากันแบบนี้นะคะโดยที่เราจะใช้ชิ้นที่สองนะคะคล้องเข้าไปบนชิ้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะนำชิ้นที่สามนะคะ สอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้นะคะ นี่นะคะแล้วส่วนปลายนะคะเราก็จะสอดเข้าไปในชิ้นที่หนึ่งแบบนี้นะคะ นะคะเราก็จะไขว้กันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะดึงทั้งสามชิ้นนะคะให้แน่นเลยนะคะ นี่นะคะดึงส่วนปลายออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งตรงกลางก็จะเริ่มโค้งเข้ามาแบบนี้แล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ดึงทั้งสามชิ้นให้แน่นเลยนะคะ นะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะคะนี่นะคะหลังจากนั้นเราก็ทำการติดกาวด้านในนะคะหรือว่าจะเป็นเทปใสก็ได้นะคะเพื่อเวลาเราเล่นนะคะกระดาษก็จะได้ไม่หลุดนะคะ นะคะติดเข้าไปเลย จะใช้เป็นเทปกาวหรือว่าเป็นกาวเลยก็ได้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะออกมารูปทรงแบบนี้นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กังหันที่ทำง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นกันได้เลยนะคะสำหรับวิธีการเล่นนะคะ ก็จะใช้เป็นด้ามดินสอหรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้นะคะ เข้าไปแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะหันด้านหน้าเข้าหาลมแบบนี้นะคะ ตัวกังหันก็จะหมุนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็สวยงามมากเลยนะคะ ก็เป็นของเล่นง่ายๆนะคะ น้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด